อาการแบบนี้จะปรากฏขึ้น หากสถานที่ใดมีเหล่ากายทิพย์เทวดาสิงสถิตอยู่ กราบบูชาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง ได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้น เรื่องราวบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ การมีอยู่ของเหล่าอธิสมานกายในหลายๆระดับคือ ตัวพิสูจน์การมีอยู่ของชีวิตหลังความตาย บางคนเสียชีวิตเพราะวิบากกรรมตัดรอน ทำให้เสียชีวิตก่อนกำหนด ก็มักจะเกิดเป็นสัมภเวสี จนกระทั่งหมดอายุขัยที่กรรมกำหนดไว้ หากบุคคลใดมีจิตเป็นกุศลด้วยผลบุญ ก็ไปเป็นกายทิพย์ชั้นสูง แต่สิ่งเหล่านี้คือกายหยาบ สัมผัสและจับต้องด้วยตาเปล่าไม่เห็น ในบางครั้งบางเวลา จิตมีความเสมอกับภพภูมิ ด้วยอำนาจแห่งสมาธิก็ดี ด้วยอำนาจแห่งบุญก็ดี ท่านก็จะพบกับอาการเหล่านี้ 1. มีอาการขนหัวลุกชูชัน สาเหตุสถานที่ใดที่มีมวลกำลังของกายเหล่านี้ การสัมผัสที่รับรู้ได้ทางกาย คือขนหัวลุกชูชัน เพราะจิตไปสัมผัสพลังงานเหล่านี้ มันจึงถูกส่งมาในภาวะรูปแบบของปิติ 2. รู้สึกถึงการสัมผัสทางกายภาพ เช่น การแตะเนื้อต้องตัว การได้ยินเสียงเรียก หัวเราะ ดนตรี เสียงโหยหวน ในกรณีรุนแรง ก็อาจจะเกิดการถีบ การเตะ เรียกว่าผีผลัก อาการเหล่านี้มักจะเป็นเหล่ากายทิพย์ที่มีมวลพลังงานสูงในระดับหนึ่ง 3. เกิดการวิ่งสู่วัตถุสิ่งของในบางครั้ง สิ่งของอาจจะขยับไปมาเอง หรือคนคนหนึ่งใกล้เราอาจจะมีอาการที่แปลกประหลาดไป เช่น ร้องไห้ตาเขม็ง น้ำเสียงที่เปลี่ยนไป บางครั้งอาจเปลี่ยนไปทั้งร่างกาย เช่น ผมขาวโพลน หากท่านใดสัมผัสอาการเหล่านี้ แล้วสัมผัสได้ในความประสงค์ร้าย ก็ขอให้นึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ครูบาอาจารย์ที่ท่านเคารพ แล้วทำจิตใจให้เกิดเมตตา แล้วแผ่ไปให้เขา หลวงพ่อจรัญเล่าถึงเทวดา กับการสวดมนต์ หลวงพ่อครับ กระผมอยากทราบความคิดเห็นของหลวงพ่อที่มีต่อเทวดา ที่เขาสวดชุมนุมเทวดานั่นจะมีจริงหรือไม่ หลวงพ่อจรัญท่านตอบในทันทีว่า อาตมาเชื่อ ทำไมจึงเชื่อ อาตมาจะเล่าให้ฟัง แต่เดิมนั้นอาตมาไม่เคยเชื่อเรื่องเทวดา เพราะอาตมาไม่เคยสัมผัสนี่ แล้วอาตมาจะไปเชื่ออย่างไร ในเมื่อแม่ชีอายุ 87 ปี มาบอกกับอาตมาว่า เทวดามาสอนสวดมนต์ แม่ชีมาเรียนกรรมฐาน อาตมามาสอนให้เดินจงกรม ให้พิจารณาเห็นหนอ แต่แม่ชีเดินจงกรมแล้ว ไปคิดถึงเทวดา ไปเพ่งเทวดาเข้า เทวดาก็มา แกก็เก็บเงียบไว้ แต่แล้วในที่สุดแกก็เก็บไม่ไหว ต้องการให้มีใครสักคนได้รับรู้เอาไว้ แกจึงมาบอกกับอาตมาว่า หลวงพ่อดิฉันเห็นเทวดาเจ้าค่ะ มาสอนสวดมนต์ให้ด้วยเจ้าค่ะ เทวดาที่ไหนกับแม่ชีเอ๋ย อาตมาไม่เชื่อหรอก แต่แม่ชีก็ว่าไม่ได้โกหก อาตมาถามว่าเทวดามาตอนไหนเล่า แม่ชีบอกว่าพอดิฉันได้ยินนาฬิกา 12 เป็นเวลาเที่ยงคืน เทวดาก็ปรากฏให้ดิฉันเห็น ไม่ได้มาเปล่านะคะ มาสอนให้ดิฉันสวดมนต์บทเมตตาใหญ่ ดิฉันจึงสวดได้ อาตมาก็บอกให้แม่ชีนั้นไปถามเทวดาว่าอยู่ที่ไหน วันรุ่งขึ้นแม่ชีมาเล่าให้ฟังว่า เทวดาอยู่ที่ต้นพิกุล ต้นพิกุลที่ว่านี้ อาตมาถามผู้ที่เชี่ยวชาญด้านต้นไม้ เช่นหลวงสมานอธิกรมบดีป่าไม้ ไม่มาที่นี่ในตอนที่แม่ชีเห็นเทวดา ประมาณพุทธศักราช 2500 หลวงสมานว่าอายุขัยกว่า 1,000 ปี เทวดาบอกกับแม่ชีว่าเดิมอยู่บนสวรรค์ แล้วละเมิดกฎต่อนางฟ้า จึงถูกส่งลงมาอาศัยวิมานต้นพิกุลอยู่ จนกระทั่งหมดกรรม แล้วก็บอกวันเวลาเอาไว้ชัดเจน อาตมาก็จดไว้แล้วก็เป็นจริงเช่นนั้น พอถึงเวลาก็เหมือนที่เทวดาได้สังเกตสังกา อาตมาก็ให้แม่ชีไปถามเทวดาว่าไปชวนมนุษย์สวดมนต์ทุกบ้านหรือไม่ เพราะอาตมาเริ่มจะเชื่อ เพราะบทเมตตาใหญ่ที่แม่ชีสวดนี่ อาตมาหาที่ไหนที่ไหนก็ไม่เจอ จนกระทั่งไปรู้ว่าสมเด็จพระสังฆราชแพรวัดสุทัศน์ได้นำเอาไปต่อท้ายพุทธมนต์ พุทธาภิเษกและต้นตำรับนั้นตกไปอยู่กับพระครูละมูลวัดสุทัศน์ พระครูละมูลนี้เป็นศิษย์สมเด็จพระสังฆราชแพนะ ทำสมเด็จเนื้อผงดีมากนะ ถ้ามีก็เก็บเอาไว้ให้ดีเชียว อาตมาไปขอตำรับตำรามาตรวจสอบ ที่วัดท่านพระละมุน บอกว่าไม่ได้ตำรับตำรานี้ของอาจารย์อาตมา ให้ใครยืมไม่ได้ อาตมาก็บอกว่าไม่ได้เอาไปเลย แต่เอาไปสอบทานอะไรหน่อย แล้วก็เล่าความจริงให้ท่านฟัง ท่านก็ใจอ่อนบอกว่าเอาไปเถอะให้ยืม7 วัน แล้วเอามาส่งคืนนะ อาตมาก็เอามาเป็นตัวขอมทั้งนั้น อาตมาก็บอกกับแม่ชีว่ามาท่องให้อาตมาฟังหน่อย แม่ชีก็เริ่มท่องก็แกอายุ 87 แล้ว จะหลุดออกมาได้ตามประสาคนแก่ โยมเชื่อไหมล่ะ ว่าแม่ชีก้อนทองคนนี้เป็นคนไม่รู้หนังสือ อ่านหนังสือไม่ออก ตัวขอม ยิ่งไม่กระดิกใหญ่ แล้วเมตตาใหญ่ที่แกท่อง อาตมาก็ไม่เคยเห็นมาก่อน แกท่องด้วยความมั่นใจ อาตมาสอบกับต้นฉบับท่านพระครูละมุนแล้ว ปรากฏว่าตั้งแต่ตัวแรกจนตัวสุดท้าย ไม่มีผิดเลย อาตมาถามว่าเทวดาไปชวนคนสวดมนต์ทุกบ้านหรือเปล่า เทวดาบอกกับแม่ชีว่าเปล่า บ้านไหนจัดที่บูชามีโต๊ะบูชา มีพระพุทธรูปตั้งไว้ เจ้าของบ้านสวดมนต์เทวดาก็จะมาร่วม พระพุทธรูปเหล่านั้น ที่ไม่ได้เข้าพิธีอะไร เช่ามาจากเสาชิงช้า หากเจ้าของบ้านเอามาสวดมนต์ไหว้พระทุกวัน ด้วยจิตใจ เทวดาสวดมนต์หนักเข้า ก็เข้าสิงรักษาองค์พระเอาไว้ ก็เลยศักดิ์สิทธิ์กันใหญ่ ทำให้เกิดสิริมงคลในครัวเรือน หลวงพ่อพระพุทธโสธร คนกราบไหว้บูชากันมาก เลยมีเทวดารักษา 16 องค์ ทำให้เกิดปาฏิหาริย์นานานับประการ พระพุทธรูปสำคัญก็มีเทวดารักษาทั้งนั้น เทวดาท่านว่าอย่างนั้น และเทวดาก็ว่า บ้านไหนมีพระพุทธรูปแค่ตั้งโชว์ เทวดาไม่สวดมนต์ เพราะร้อยวันพันปีไม่เคยทำวัดสวดมนต์ เทวดาก็ไม่มา ผ่านเลยไปเลย ไม่ลงมาสวดมนต์ คนก็มีเทวดารักษา คนดีมีศีลธรรมเทวดาที่เป็นบัณฑิตรักษา คนชั่วขี้เหล้าเมายา ทำชั่วเทวดาก็พากันมิจฉาทิฏฐิ ก็มารักษา อาตมาถามว่าเวลาพระสักคากาเมจรูเป เทวดาลงมาหรือไม่ เทวดาลงมา เทวดาบัณฑิตมาก่อน พอเห็นเจ้าภาพกินเหล้าในงานบุญ ก็เบ้ปากเบ้หน้าแล้วก็กลับพากันขึ้นสวรรค์ไป และก็จะเป็นเทวดาพาลก็เข้ามาแทน เลยเกิดเรื่องราวตูมตามนั่นแหละ มินยู channel กราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ